ลำดับต่อไปจะได้ประกาศสังเวยอัญเชิญ เทพพระเกศ องค์ที่เก้า เทพธิดาพระเกศนี้เป็นเทวดาองค์พิเศษ เมื่อกี้ได้เคารพสักการะมาครบถ้วน ทั้งแปดองค์ องค์ที่เก้าท่านไม่มีวัน ไม่มีวันที่จะปกปักรักษาท่านปกปักรักษาอยู่โดยรอบขอบจักรวาลโดยทั่วทั่วทุกตัวคน ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระเกศขออัญเชิญให้พระเกศเสด็จมาปกปักรักษาอยู่ประจำในดวงชะตาของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เทพธิดาพระเกศ เป็นเทพเจ้าแห่งชัยชนะทั้งปวง ขอให้คุ้มครองปกปักรักษาให้ดวงชะตาของเราจงปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีความสุขความเจริญมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นตามปรารถนา แล้วตั้งใจภาวนาพุทโธภควาพุทโธภควาถวายบูชาเทพพระเกศ เก นุเทวนะโมตายะตุนาคปะหนายา ยิโน โยโตเกตุมาเนโวโตวันนาภะละนาภูสิโต สหโสปริวาเลนะอิทาคจาตุมันดะเล ทาสานิเยมนุญญามิเทวะละเหตุสัจจิเตติปาตุเปตุปานิเทวะพิมานาเนอิเมมานุสังฆาจโพจัญญาเทวสังเว สะนางอิมังสาธุโนเกเทวโตปฏิกันนาตุสาธุกังยังยันจักุสลังกัมมังสันจิตังโนยะถาพลังตาสมิมเปปุญญพีจามิปฏิโกอนุโมทอิเจวังเกเทวโตธัมมามิเตหิมานิโต สัมมาตังนุปาเลตุอาโลกเยนะตุเขนะจาอิมายาเทวปูชายาอมังคามันตุเทวตาเท วา พิราตนาทายะปริสกาละวาหาสาปิตินามัตเมตัง กะโลนตุเทวตาเกตุเทวานุภาเวนะสัพพโสทีภวันตุเต เกตุเทวะคาเดองค์พระเกศเทพสุนทร ผิวบวรพันนะพี่สุทองชมพูนุเทียมทัดอาภรณ์พันพัดผู้สาสุวรรณงามเพลวพันพองสี ทรงพาตุกรีอุลคลาคขออภิวาทวันธนวิเศษแด่องค์พระเกศอุดมศักดิ์พร้อมเทพพักบริวารขอเชิญสเด็จสถิตสถานมณฑลนันโสพลไพโรจน์ชาวลิโชชูหฤทัยข้าตั้งใจบรรจงจะจำนวนรัตนพันนพิเศษขอเชิญอมรเทเวศเสด็จมา ลาบเครื่องวลามิตรบำบวงสังเวยสวงเทวสการนานาวิธานทูปประทีปเรียบกั้นกลีบมาลาลอย ละยาย้อยพุ่มพนมหน้าพึ่งชมงามตรูตาพักโภชนาของมนุษย์อันบริสุทธิ์อุดมเลิศข้าได้บรรเจิดบรรจงถวาย อเนกหลายหลากลำเทพนั้นซ้ำเชิญบริลักษ์แล้วขอเชิญพิทักษ์รักษาท่านสาธุชนทุกๆท่านที่จะมาร่วมพิธีบูชาเทวดานพและเคราะห์ในวันนี้ทุกๆท่าน ปรากฏนามว่าเป็นผู้แต่งเครื่องสังเวยพระเสวยเสร็จสำราญแล้วข้าก็เชิญพระแก้วแก้นทวีปจงเร่งรีบเข้าพิทักษ์รักษาดวงชะตาของทุกๆท่านนั้นขอให้เปลืองปราศจากโลกนาหรือโศกเกษมสุขนาหรือทุกข์ปราศจากภัยกุศลใดยิ่งยงที่ท่านได้บำเพ็ญเป็นบุญญาภาพคุณผลจงเปรมกมลรับส่วนบุญทุนทอดธรรมปริปดามีเหล่านั้น หรือไทยมานรับโมทนาไทยเทวาองค์พระเกตุลลิขามีจิตคำนับน้อมบูชาพร้อมธรรมามิตรจงมีจิตกรุณาบำรุงรักษาให้เปลืองปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยก็จงอย่าได้เดือดร้อนอารมณ์ลานเกตุเทพบริพารโสภิต อันภัยจิตอดิเรกนานาเนกพลคณนาเสด็จมายังสถานเชิญรับสการเครื่องปลีกวนีต้องประการเทพบริวารเหล่านั้นจิตจงมั่นปรีดี โดยพิธีเทพบูชาขอเชิญเทวดาทั้งหมดจงเงือดงดโทษภัยสิ่งใดๆอย่าได้มีมาของลาคีพานพระในท่านสาธุชนทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมพิธีบูชาเทวดานพและเคราะห์ในวันนี้ทุกๆท่านซึ่งได้ร่วมกันประสาทเครื่องปลีเผื่อปลีดีปราโมทจำในประโยชน์แล้วหมู่อมร จงเพิ่มพรให้สุขสวัสดิ์ชนนามายุวัฒโนดมสุขาภิลมสร้างเศร้าขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นทุกๆท่านจงเจริญโดยสีสันพระปราสิทธิเทพฤทธิเดชานุภาพจงทุกขาบนิรันดรสมดุจดังพรพร่ำให้ขอจงสะดวกได้ดังประสงค์ โสทิเถิน
สิยังเทวมนุสสานังชโยโหตุปลาจิโต มาลเสนาอภิกันตาสมันตาทวาทสโยชนะอา ขันติเมตตาอธิฐานาวิทังเสตวานจักขุมาภวาภเวสังสรันโตทิปจักขุงวิโสทเย ปริยาปันนาทิโสธานังหิตายจะสุขายจะ พุทธกิจจังวิโสเทตวาปริตันตัมพนาอามาเห
การุณิโก
โกนาโถ
นาโถหิตายะ
อิตายสัมภปานินางภวเรตวาบารมีสัมภปันโน สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตชยมังคลัง ยนโตโพธิยามุเลสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิญโยโหหิจยาตุจยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเกสีเสปทวิโมคะเลอภิเสเสัพพพุทธานังอาคัมปันโตพโมตติสุนาขันตังสุมังคลังสุปามาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโนจะสุเยทังพระมจารสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทางกินังปทางกินังมโนกรรมังปเนเนเตปทางกินาปทางกินานิกตวานลพันตานเทปทางกิเนโส อัตตลาโทสุขิโตวิโลนโหพุทธศาสเนโลโกนสุขิโตโหหิสหัสสะเพหิยานิมิสาอันตลานทาสุขิตา พุทธศาสเนหโลกาสุขิตาโหหิสหัสสะเมหิยานิมิเตอันตลานทาสุขิตาวิโลนามุนตสาสเนหโรกาสุขิตาโหตสหัสสะเมหิยานิมิ